สวัสดีค่ะวันนี้ยายปานจะพามาดูมะนาวของยายปานนะคะที่ปลูกอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะ กำลังออกดอกนะคะ กำลังออกดอกเลยกำลังแตกยอดเลยนะคะ หนอนชอนใบอย่างนี้นะคะ มะนาวของยายปานนะคะแตกยอดออกมาใหม่นะคะเป็นหนอนผีเสื้อนะคะเขามาเจาะกินใบกินยอดอ่อนๆของเราหมดเลยค่ะ จะทำให้มะนาวของเรานะคะจะไม่แตกยอดเลยค่ะ ติดลูกก่อนหน้านั้นก็มีนะคะ ดูลูกเขานะคะกำลังโตเลยค่ะ ก็ออกดอกติดต่อกันไปเรื่อยๆนะคะมะนาวของยายปานเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะกำลังติดลูกดกเลยค่ะออกดอกด้วยนะคะ ใบจุดใบด่างค่ะ สูตรปุ๋ยของยายปานนะคะก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ2 ลิตรนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ค่ะ1 ฟองแล้วก็จะมีกระเทียมนะคะมีผงชูรสค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นน้ำยาล้างจานนะคะนี่ยายปานใช้จะหมดแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะยายปานก็จะมาตำกระเทียมก่อนค่ะใช้ครกตำนะคะ ประมาณ1กำมือนะคะเทลงไปเลยค่ะ ใช้กระเทียมของเรานี่แหละค่ะ ป้องกันแมลงแบบธรรมชาติไล่มดไล่หนอน ป้องกันเชื้อราได้อย่างดีเลยค่ะในกระเทียมนะคะตำไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็พอแล้วนะคะ เอาใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวเลยค่ะ ไล่แมลงแบบธรรมชาติเลยนะคะ ต่อมานะคะยายปานจะตอกไข่ นะคะใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะนี่นะคะไข่ เปลือกเอาใส่ไปด้วยค่ะ เปลือกไข่ของเราค่ะก็มีแคลเซียมนะคะ ยายปานจะใช้ผงชูรสนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ในผงชูรสนะคะเขาก็มีกรดอะมิโนค่ะ เป็นธาตุอาหารรองนะคะทำให้พืชต้องการเหมือนกันค่ะ ทั้งไข่ทั้งผงชูรสนะคะเร่งดอกเร่งผลได้อย่างดีเลยนะคะทำให้พืชผักของเราแข็งแรงเขียวงามด้วยค่ะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายให้เข้ากันให้ดีนะคะ แล้วเราก็เทไข่ที่เราผสมกับ ผงชูรสนะคะ เอาใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปุ๋ยของเราแล้วนะคะ
สูตรนี้ไม่ต้องหมักใช้ได้ทันทีเลยค่ะ
คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้ดีค่ะ ไล่สูตรนี้นะคะทั้งไล่แมลงทำให้พืชผักของเราเขียวงามติดดอกออกผลได้ดีค่ะ
ต่อมานะคะยายปานเตรียมน้ำไว้ค่ะ20 ลิตรนะคะถังละ10 ลิตรค่ะ ยายปานก็จะเอาน้ำที่เราผสมไว้นะคะเป็นน้ำปุ๋ยของเรานี้นะคะเทลงไปในถังเลยค่ะ แบ่งให้เท่ากันนะคะ
ยายปังก็จะเท แบ่งครึ่งนะคะกับน้ำ20 ลิตรนะคะ2ถังนะคะ แบ่งครึ่งให้เท่ากันค่ะ ขอเทแบบนี้เลย นะคะปุ๋ยที่เราทำไว้นะคะยายปังก็จะเอามาใส่ป๊อกกี้ฉีดค่ะ ให้เพื่อนกองก่อนนะคะเผื่อกระเทียมนะคะที่เราตำไว้นะคะเขาจะตันหัวฉีดได้นะคะ แต่ยายปังก็จะเทลงไปเลยค่ะ
ต่อมานะคะยายปานจะใช้น้ำยาล้างจานค่ะยายปานจะเอาใส่1ช้อนชานะคะ กะเอาค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะเป็นสารจับใบได้อย่างดีค่ะ
ในกระเทียมนะคะก็ไล่แมลงอยู่แล้วนะคะแล้วก็ป้องกันเชื้อรา ทางดินและทางใบด้วยค่ะ ใบจุดใบด่างนะคะ เขย่าก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปฉีดพ่นทางใบกันก่อนนะคะ หนอนชอนใบนะคะ หนอนผีเสื้อนะคะฉีดไปเลยนะคะ ใบจุดใบด่างฉีดได้หมดเลยค่ะ เขากำลังแตกยอดเลย เจาะกินใบมะนาวของยายปานพุน หนอนชอนใบทั้งหนอนผีเสื้อนะคะ ฉีดไปเลยค่ะ 2-3 วันครั้งนะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ ให้ฉีดช่วงเย็นนะคะ ปุ๋ยนะคะยายปังก็จะใช้รดที่ในกระถางเลยนะคะที่โคนต้นเขาเลยค่ะ สูตรนี้นะคะยายปังจะใช้รดอาทิตย์ละครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะใช้รดเลยค่ะ กุหลาบนะคะยายปานใช้รดเลยค่ะ ป้องกันเชื้อราทางดินได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วเป็นปุ๋ยทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะ ที่เขากำลังแตกยอดเนี่ยค่ะบำรุงให้เขาเลยค่ะ เขาจะได้ออกดอกให้เรานะคะ
ส่วนกุหลาบของยายปานนะคะ ก็ใส่ไปแล้วหนหนึ่งแล้วฉีดพ่นทางใบไปค่ะ
ค่ะใส่ไปเลย แตกยอดออกดอกนะคะ แบบนี้เลยค่ะ รดทุกกระถางเลยค่ะ ฉีดพ่นทางใบได้เลยนะคะ ป้องกันแมลงนะคะ ที่มาเจาะกินใบของเราแบบนี้นะคะ ใบพุนๆใบไม่สวยนะคะ ให้เขาแตกยอดเร็วแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะกำลังแตกยอดเลย ผักอยู่ในกระถางนี้นะคะ บำรุงง่ายๆค่ะ แล้วก็ไล่แมลงได้ง่าย ๆนะคะ ก็ลองไปใส่ปุ๋ยดูค่ะ แล้วก็ไล่แมลงด้วยนะคะ ป้องกันเชื้อราพวกใบจุดใบด่างได้ด้วยค่ะ ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ